สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ คลิปนี้จะตัดเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมของทุกปีนะคะ คลิปนี้จะตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก มิยอจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ก็จะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่เปิดดวงนะคะ ก็ท่านใดอยากจะดูแบบละเอียดนะคะ ก็ให้ไลน์ติดต่อมานะคะ เอ่อ ในช่วง ในช่วงเดือน เอ่อ ธันวาเนี้ย จะมีดาว ดาวเสาร์ย้ายในเดือนธันวานะ มีดาวเสาร์ย้าย แล้วก่อนหน้านั้นดาวพฤหัสย้าย ซึ่งจะย้ายเข้าไปที่เรือนมรณะของชาวราศีเมถุนน่ะ ก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนจะต้องใช้กรรมเก่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกาย ปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับโรคปอด โรคตับ โรคหัวใจ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นหลัก จะเป็นได้หลายระบบนะ โรคเกี่ยวกับกระดูกก็ได้ เกี่ยวกับปอด หัวใจ ตับ อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นช่วงที่จะต้องใช้กรรมเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วก็อาจจะแบบมีดวงเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เข้ามา ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ย ในบางท่านเนี่ยอาจจะขายบ้านได้เงิน หรืออาจจะมีเงินมากพอไปซื้อบ้าน มันจะเกี่ยวกับบ้านนะคะ บางคนก็มีเงินไปซื้อคอนโด บางคนก็มีเงินไปซื้อบ้าน ส่วนเรื่องเงินเนี่ยก็จะได้เงินมาแบบฟุกๆนะ ได้เงินมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้เงินมาจากเนี่ย ได้เงินมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้เงินมาจากมังกร ได้เงินมาจากพญานาค ได้เงินมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันนี้เป็นรูปมังกรนะคะ เนี่ยเป็นมังกรสอง เนี่ยมีมังกร แล้วก็อันเนี้ยเหมือนมู่หลานเนี่ยเหมือนกับว่าได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้โชคได้ลาภ ทำให้มีโชคมีลาภ หรืออาจจะได้เงินได้เงินมาแบบฟุกๆ ได้เงินมาแบบฟุกๆ ในสายตาคนรอบข้างนะคะ เขาก็มองว่าคุณน่ะ เออ เป็นคนเก่งนะ มีความสามารถ ทำงานเก่ง เป็นคนที่เก่ง มีความสามารถ ทำงานเรื่อง ทำงงทำงานเนี่ยเก่งมากค่ะ เหมือนกับว่าอาจจะมีการติดต่อเรื่องงานกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ จะมีการติดต่องานอะกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเออเป็นผู้หญิงที่สวยและเก่งมาก มีดวงที่จะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ซื้อโน้ตบุ๊ก มีดวงที่จะซื้อโน้ตบุ๊ก ซื้อคอมพิวเตอร์ ซื้อเอ่อแท็บเล็ตอะไรแบบเนี้ย ธุรกิจนะคะ ชาวราศีเมถุนน่ะที่ทำธุรกิจ ชาวราศีเมถุนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ช่วงนี้ธุรกิจของท่านเนี่ย มันเริ่มกระเตื้องไปในทางที่ดีขึ้น การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จดีระดับหนึ่งนะคะ การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จดีระดับหนึ่ง แล้วก็มีดวงที่จะได้ไปงานเลี้ยงงานวันเกิดของคนรู้จัก จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเข้ามาค่ะ แต่ไพ่ใบนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องคดีความหนี้สิน สุขภาพด้วย อันนี้สิบดาบนะคะ ก็มีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดค่ะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเนี่ยนะคะ มี จะได้รับข่าวดีจากทางไกลในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเข้ามาได้รับข่าวดีค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อด้วยไพ่พายผีเสื้อนะ สิ่งที่รอคอยจะสมหวังนะคะ สิ่งที่อธิษฐานขอพร สิ่งที่รอคอยจะสมหวัง ซัมเมอร์นี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่มีความสุขมากขึ้น ในช่วงเดือนธันวาเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ท่านน่ะเริ่มมีความสุขมากขึ้น ปัญหาต่างๆเนี่ยเบาลงนะคะ เบาลง ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ช่วงหน้าร้อนช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะเป็นช่วงชีวิตของท่านเนี่ยเริ่มดีขึ้น ไพ่ใบนี้เป็นไพ่มังสวิรัตินะคะ เป็นไพ่เวเกตาเลียน ก็หมายความว่า เออสุขภาพของคุณ สุขภาพของคุณน่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณควรหันมาบริโภคอาหารมังสวิรัติ หรือถ้าทานอาหารมังสวิรัติไม่ได้ ให้เน้นทานผัก ทานถั่ว ทานนม ทานไข่นะคะ เพื่อสุขภาพ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานใหม่ๆเข้ามานะ คือตัวท่านเนี่ยอาจจะได้ทำงานที่ใหม่หรือเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะคะ เป็นเรื่องงานที่จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเข้ามา โดยพื้นฐานแล้วนะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนฉลาด เป็นคนพูดเก่ง แต่ในเดือนธันวาคมนี้ ชาวในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนท่านก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาในบางท่านก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเข้ามาทำให้แบบหงุดหงิดว้าวุ่นใจนะคะ หงุดหงิดว้าวุ่นใจมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ ทีเนี้ยวิธีแก้นะคะ เอกก็มองว่าเออให้ควรเป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยควรจะประหยัดเงินสะสมเงินนะคะ และอะไรๆก็จะดีค่ะ ก็เอ่อวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดของชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนน่ะ ท่านควรแบบเออสะสมเงินทองนะคะ สะสมเงินทอง เก็บเงินสะสมเงิน แล้วอะไรๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้น เพราะว่าดูแล้วมันเหมือนกับว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน มีปัญหาเรื่องหนี้สินเข้ามาค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นคำทำนายง่ายๆ ถ้าท่านอยากจะดูแบบละเอียดก็ให้เอ่อติดต่อทางไลน์นะคะ ถ้าท่านอยากดูแบบละเอียดก็ให้ไลน์มาค่ะ ที่ aetarot สองสี่นะคะ